ใครที่นะคะกำลัง จะเริ่มจำข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะมิวแนะนำเซตนี้นะคะ เจ็ดหมื่น วอนส่งให้ฟรีนะคะ หนึ่ง จะได้หนังสืออธิบายภาษาไทยให้ละเอียดยิบ สอง เน้นข้อสอบที่ออกบ่อย สามร้อย ข้อ แล้วก็มี เอ็ม พี สาม เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟังด้วยนะคะ ฝึกฟังจับพอยต์ในโจทย์นั้นๆนะคะ สาม นะคะ ข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ ใครที่สอบเขตอ่ะอย่างเช่นข้อนี้ไอเนี่ยนะคะ เป็นเขตอันซันนะหมิวก็ทำสถิติให้นะคะว่า เจอคำถามอะไรบ่อยนะคะ นี่เราก็จะได้เน้นประมาณนี้ในข้อสอบจริงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมาเจอคำถามอะไรบ้างนะคะหมิวก็รวบรวมมาให้นะคะ เดือนเจ็ด เดือนหก เดือนห้า เดือนสี่ เดือนสามนะคะ เอาไปฝึกซ้อมได้ค่ะ พร้อมแปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะ จะได้จำง่ายๆเนาะ เอาไปฝึกซ้อมได้ค่ะ ในการสอบตรงนะคะ มันจะมีสาม สามนะคะ ก็คือหนึ่งร้องเพลงชาติหนึ่งท่อน สองอ่านบทความ แล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็ถามตอบนะคะ ใน เกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดทั้งห้าหมวดนะคะ อย่างเนี่ยข้อสอบจริงนะคะ มันก็จะรวมทั้งห้าหมวดเลยค่ะ นี่นี่มิวจะเอาให้ดูล่าสุดเนาะวันที่สามเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้านะคะ ก็ กึมยงชิลเมียงเจนะคะ ก็คือระบบชื่อจริงทางการเงินใช้เฉพาะชื่อจริงในการทำธุรกรรม อ่าข้อสองฮยองจุงอิล ข้อสามก็คือพังจองฮัน ก็คือ อรินีอรินีนึนนุกุมันทืรอ ก็คือคนที่ ทำวันเด็กขึ้นมา แล้วก็พิพิมบับนะคะ ชิลล่านะคะ ยุนปงกิน โคยงโพทงบู นี่นะคะ สิทธิพื้นฐานนะคะ แล้วก็สงครามเกาหลีเริ่มวันที่เท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวหมิวจะส่วนมากนะคะ อยู่ในหมวดกฎหมายเยอะนะ อย่างเช่นข้อสิบสองก็อยู่หมวดกฎหมาย ข้อสิบเอ็ดก็อยู่หมวดกฎหมาย ข้อสิบก็อยู่หมวดกฎหมาย ข้อที่เก้านะคะ อยู่หมวดประวัติศาสตร์ แล้วก็ข้อที่แปดนะคะ อยู่หมวดกฎหมาย ข้อที่เจ็ดนะคะ อยู่หมวด อยู่หมวดที่ห้านะคะ การใช้ชีวิต แล้วก็อันนี้ก็ยุนปงกินก็อยู่ประวัติศาสตร์ ชิลลาก็อยู่ประวัติศาสตร์นะคะ พิมพ์แบบก็อยู่หมวดที่ห้า อันนี้หมวดที่ห้า หมวดที่สอง หมวดที่สอง หมวดที่กึมยงชิลเมียงเจ อยู่หมวดที่สี่ ส่วนมากกฎหมายเยอะ เพราะว่า เกาหลีนะ กฎหมายเขาให้ ประเทศเกาหลีเขาให้ความสำคัญกับกฎหมายมากๆเลยค่ะ นี่นะ นี่นะ นี่ เน้นๆกฎหมาย กฎหมาย ในทั้งห้าหมวดนะ กฎหมายมีเยอะกว่าเพื่อนค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ทำสถิติให้นะคะ สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ แปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ลุยเพื่อสัญชาติเกาหลีไปด้วยกันค่ะ